ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสัจฉิกรณียสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ควรทำให้แจ้งสี่ประการนี้คือ 1. ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยกาย 2. ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยสติ 3. ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยจักษุ 4. ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญา ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยกายเป็นอย่างไร คือวิโมกข์ 8ควรทำให้แจ้งด้วยกาย ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยสติเป็นอย่างไร คือปุพเพนิวาสควรทำให้แจ้งด้วยสติ ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยจักษุเป็นอย่างไร คือการจุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย ควรทำให้แจ้งด้วยจักษุ ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาเป็นอย่างไร คือความสิ้นอาสวะทั้งหลาย ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญา ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย จตุกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 21 ข้อที่ 189 หน้าที่ 273 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และรู้หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาว่าอะไรควรทำให้แจ้ง สิ่งเหล่านี้เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะได้นำไปใช้ประโยชน์ เพื่อทำให้การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ได้มีความเจริญก้าวหน้าสืบต่อไปนั่นเอง การฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง นั่นแหละเป็นสิ่งที่พระพุทธศาสนาต้องการ เพราะที่สุดแล้วไม่ว่าอะไรก็ตาม เราจะต้องปฏิบัติหรือต้องทำด้วยตนเอง ต้องทำให้เกิดด้วยตนเอง ต้องเจริญสติให้เกิดขึ้นกับตนเอง มีสมาธิให้กับตนเองคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำเองหมด ไม่มีใครมาดลบันดาลให้ ฉะนั้นอาตมาภาพก็นำคำสั่งสอนมาเจริญพรให้กับญาติโยมได้รับรู้รับฟัง